ขณะนี้พี่น้องพันธมิตรโคราชนะครับกำลังร่วมกันสืบสานประเพณีสงกรานต์โดยเราจัดที่ภัตตาคารเทียนเทียนนะครับซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากพี่น้องพันธมิตรโคราชด้วยการประชาสัมพันธ์เพียง 3-4 วันนะครับพี่น้องมากันอย่างเนืองแน่นนะครับและขณะนี้บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับพี่น้องพันธมิตรกำลัง รดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะครับซึ่งเป็นท่านผู้ใหญ่ในจังหวัดที่มีความชัดเจนในการแสดงออกเรื่องชาติบ้านเมืองนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านที่มาร่วมในกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์นะครับครับก็เช่นกันครับประเพณีสงกรานต์ที่เราสืบทอดกันมาพี่น้องชาวโคราชและพันธมิตรโคราชร่วมสืบสานอย่างแท้จริงครับพี่น้องทุกท่าน สืบสานประเพณีสงกรานต์อย่างครบถ้วน นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงต้นผ้าป่าต้นนั้นซึ่งก็หมายความว่าการมีส่วนร่วมในวันนี้ของทุกท่านนั้น ครบหมดนะครับครบ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ
พี่น้องที่มาในวันนี้ จะได้นำวัฒนธรรมอันดีๆนี้ไปสืบสานต่อ ในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันมหาสงกรานต์ครับสวัสดีครับ โอ้ผมกินไปแล้ว
นะครับ เจ๊สาวครับด้านบนนะครับ ลุงพิพันธ์ครับ คุณลุงพิพันธ์ครับอยู่ไกลไกลลุงพิพันธ์ท่านมีกิจกรรม
มาสิ ต้องการสำเริงสำราญกัน
และท่านนี้จะขาดไม่ได้เลยครับ70ขึ้นแล้ว ครับ ทีนี้มาที่ อายุ drop ลงมาแต่ว่าเป็นผู้ที่อยู่ในกิจกรรมของเรา อย่างชัดเจนและกล้าที่จะเอา ชื่อเสียง เกียรติยศ แม้แต่ฐานะอาชีพ เจ๊ต้อยกรุงไทยจากกลครับ คนนี้ ตอนที่เปิดตัวใหม่ๆนี่ รายชื่อมาด้วย เดี๋ยวต้องเถียงกับคนนี้ครับ พันธมิตรโคราชครับท่านที่อยู่ด้านล่างนะครับท่านจะ อาจจะเป็นผู้อาวุโส นะครับไม่ว่าจะเป็นวัยวุฒิ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านของทุกคน ก็ฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจน
ครับก็
เพลง มัน
เรามีตรงนี้
เต้นฉลองเล่น
ลืมน้องๆนะครับโคราช
สงกรานต์
ท่านที่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยนะครับอยู่ข้างๆผมที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือคุณพี่201นะครับพี่201นะครับ จะเรียกว่า อันนี้วันนี้ ท่านใดที่คุ้นเคยกับโคราชแอร์แอนด์ซาวนะครับวันนี้ตัวเฮียมาเองเลยนะครับ ครับเป็นธรรมชาติที่พี่น้องๆนะครับพันธมิตรนะครับ ที่โต๊ะของท่านนะครับขอพรกันเองก็ได้นะครับขอพรกันเองก็ได้ความสุขความสุข ดีนะครับไอ้ที่ผมบอกว่าไม่รู้ว่าเราจะมีได้จัดหรือเปล่านะเนี่ยคือจะมีสตางค์จัดกันไหม ครับก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีดีงามนะครับที่เรา
พี่น้องที่ยังไม่ได้ร่วมสืบสานประเพณีนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับ ธานี บุญญาบารมีหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ประจำบ้านประจำใจของท่านนั้น ขอให้ปกปักรักษาให้ท่านอายุ ยืนยาวสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้ความมุ่งมั่นปรารถนาสมดังใจทุกประการและสำหรับพรที่พ่อแม่พี่น้องพันธมิตรทุกท่าน ได้อวยพรให้ผมและประธานและรองประธานทุกท่านนั้นก็ขอให้พรอันประเสริฐทั้งหลายทั้งมวลนั้นได้ย้อนตอบสนองให้กับท่านพี่น้องอีก100 เท่าพันทวีคูณนะครับ ขอบคุณครับ